สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณต้อยแสงสีดานะคะ เกษตรกรที่มีประสบการณ์ในการขายโคกระบือค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เสียสละมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจมาขายโคกระบือชุดนี้คะ
ตัวนี้มันการค้าขายเนาะครับ มันก็อยู่ใน เศรษฐกิจน้อยๆแต่ว่ามันก็อยู่ไปเรื่อย
ค่ะ
ๆลงทุนถือว่าเฮาต้องมีกำไรเฮาจังขาย
ค่ะ
บางตัวขาดทุนก็ขาย สินค้าแลกเปลี่ยนแต่ว่ามันก็ดีกว่าแนวอื่นนะดีกว่าทำเกษตร
ค่ะ ค่ะ เป็นพันธุ์หยังคะที่เอามาขาย
มันเป็นพันธุ์บามันครับบามัน
ค่ะ
งัวผู้บามัน
เป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมคะ
อาชีพหลักครับ
ค่ะ ราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะถ้าเทียบกับปีก่อนๆที่ผ่านมา
ดีกว่าอยู่ครับ ดีกว่าปีก่อน
ค่ะ ราคาน้ำหนักนี่เพิ่นคิดกันจังไหนคะ
มันบ่รู้แล้วครับ ตัวนี้มันก็อยู่ช่วง งัวอ้วนก็อยู่70กว่าบาท
อ๋อค่ะ เคยมีปัญหาราคาตกต่ำไหมคะ แบบวิธีรับมืออย่างนี้
มีคือกันครับ
ค่ะ ค่ะ
มีหมด
ปกติขายผ่านช่องทางไหนคะ หรือว่ามาขายแค่ตลาดโคกระบือ
มาขายแค่กระตาดโคกระบือครับ
ค่ะ เตรียมโตจังไหนนะคะ ก่อนสิมาขาย
ก็มาซื้อมาขาย
อืม
เอารถใส่มาขายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ มีการต่อรองราคากันยังไงบ้างคะ
มี
ประมาณไหนคะ ต่อรอง
แล้วแต่ มันอยู่หมื่นกว่าถึง30,000นี่นะ เขาก็มีการตามโตมันตามความงามความบ่งามอยู่นะครับ
ค่ะ ระหว่างการขายเจอปัญหาอะไรบ้างคะ แบบว่าราคาตกต่ำพ่อค้าโกงหรือว่าค่าขนส่งสูง
มีเบิดคุยางครับ
ค่ะ
โกงพ่อเบิดคุยางค่าขนส่งก็สูงเขา
อืม <laughs> ค่ะ
ขายไปเขาโกงก็มีมันก็ครบเบิดนะครับเพราะว่าตัว
อืม ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดไหมคะ
ช่วงนี้บ่ทันมีครับช่วงแต่ก่อนมี
อืม ค่ะ อยากให้หน่วยงานภาครัฐมาสนับสนุนช่วยเหลือในทางด้านไหนบ้างคะ เกี่ยวกับโคกระบือ
อย่างครับเพื่อนให้มันขึ้นเนี่ย
อืม ราคาขึ้นเนาะค่ะ
แม่น
คิดว่าในอนาคตการเลี้ยงโคกระบือจะเป็นยังไงบ้างคะ
กระบือโคกระบือในไทยมันก็ยังหลายนะครับเนาะมันก็อยู่ตามสภาพมันเพราะว่าเฮาบางเทื่อเฮาซื้อไปขายไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีตัวถูกตัวแพง
ค่ะ
แต่ว่าเฮาต้องมีกำไรการลงทุนมันต้อง มีกำไร
ค่ะ
มีน้อยก็ดีใครก็หลุบใครก็ขาดทุน
ค่ะ มีแผนที่จะขยายฟาร์มหรือว่าเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นไหมคะ
บ่มีครับบ่มี
ค่ะ รัฐบาลหรือว่าองค์กรเอกชนมาช่วยสนับสนุนไหมคะ ที่ผ่านมาไม่มีนะ
บ่มีครับบ่มี
ได้ประสบการณ์มาช่วยใช่ไหม ช่วยเยอะเลย
บ่มีนะเถ้าแก่เนาะ มีแต่เอาตัวเจ้าของเองเลย
<laughs>
ถ้ามีตังก็อยู่ได้
จ้ะ การเลี้ยงโคกระบือนี่เลี้ยงมานานแค่ไหนคะ พอเริ่มต้นจังไดในการเลี้ยงประมาณนี้ค่ะ
พวกผมนี่บ่ได้เลี้ยงครับซื้อมาขายไปก็เลี้ยงบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง
อืม อ๋อ
ไม่ เกิน7 วันก็ขายไป
ค่ะ วิธีเลี้ยงเลี้ยงแบบปล่อยหรือว่าเลี้ยงในคอกคะอยู่ที่ฟาร์ม
เลี้ยงในคอก
อืม อาหารที่ใช้ในการเลี้ยงเป็นอาหารแบบไหนคะอาหารคนยาสดหรือว่าอาหารหมักคะอยู่ฟาร์ม
ส่วนมากมันก็มีหญ้ากับฟางแห้งแหละเพราะว่าเฮาบ่ได้ขุนครับเฮาบ่ได้ขุน
อ๋ออาหาร ค่ะ อ๋อเคล็ดลับในการเลี้ยงโคกระบือให้สุขภาพดี ทำยังไงบ้างคะพ่อ
ไปฮอดก็ต้องฉีดยาครับ
ค่ะ
ฉีดยาบำรุงฆ่าพยาธิแล้วก็
อืม
มันจะกินดีนะครับเพราะว่ามันก็ต้องอยู่ในอย่างนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ใช้เทคโนโลยีวิธีใหม่ๆไหมคะแบบมีการผสมเทียมอะไรประมาณนี้ไหมคะหรือว่าจูงมาผสม
จูงมาผสมครับ
อืม ต้นทุนในการเลี้ยงโคกระบือเฉลี่ย เท่าไหร่คะประมาณปีหนึ่ง
มันบ่ได้เลี้ยงเป็นปีครับการค้าอยู่นี่มันหมุนเวียนเนาะครับอยู่
อืม
งวดหนึ่งก็อยู่อาทิตย์หนึ่งอยู่ประมาณ5-6 แสนอยู่ดิ
อ๋อ
ลงทุนไปนี่นะครับ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายหลักๆในฟาร์มมีค่าอะไรบ้างคะค่าอาหารค่ายาประมาณนี้ไหมคะ
มีค่าฟาง
อ๋
ครับมีฟางมีห้ำธรรมดานี่ล่ะ
อ ค่ะพ่อคิดว่าการเลี้ยงโคกระบือนี่สามารถสร้างความมั่นคงให้ได้อยู่บ่คะทางการเงิน สำหรับพ่อ
การเลี้ยงโคกระบือมันบ่ได้เลยครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ผ่านสินะมัน
อืม
ต้อง บอกยังไงว่าหมุนเวียนนี่ก็คือว่าเศรษฐกิจเฮาต้องซื้อมาขายไปมีกำไรขายขาดทุนเลี้ยงไว้จังซี่
ค่ะ ค่ะอ๋อ
พวกผมมันเล่นแบบนั้น
ค่ะ
ถ้ามีกำไรก็ขายไปถ้าขาดทุนเฮาเลี้ยงไว้จังซี่เลย
ค่ะ
มันจะอยู่ได้ ถ้าเอาไปขุนนี่คือพวกเวียดมันสิถือของขายไปเลย
ปัจจุบันนี้มีการแข่งขันสูงอยู่บ่คะแบบมาขายแนวนี้
ครับบ่มีครับบ่มี
ประมาณนี้ค่ะ อืมปกติขายได้ตลอดแม่นบ่คะเวลามาขาย
แม่นครับ ก็ขายได้ตลอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าอยู่นี่เพิ่นเป็น พ่อค้ากลางหรือว่าโรงเชือดหรือว่าเกษตรกร คะ
ส่วนใหญ่มันก็มีพ่อค้ากลางบ้างนี่คือพ่อค้าจังซี่เพิ่นก็มาจากต่างจังหวัด
อ๋อ
ก็มีโรงเชือดก็มีเวียดนามมีหลายๆอย่างน่ะเข้ามาเพราะว่า
ค่ะ ต่างประเทศแม่นบ่คะ
แม่นครับเวียดนามเขาก็มาซื้อเรา
อืมค่ะ
มันก็อยู่ไปได้เรื่อยๆจังซี่ล่ะ
ค่ะ พ่อเคยโพสต์ขายในแบบพวก Facebook อยู่บ่คะขายงัวขายหยังประมาณนี้บ่เคยเนาะค่ะ
ไม่เคยครับ
วิธีดึงดูดลูกค้าในการ ขายแบบนี้พ่อทำยังไงบ้างคะ
ก็ต้อง มีงัวให้เขาเบิ่งนะครับเพิ่นก็มาเบิ่งงัวอยู่ตามบ้านตามหยังนี่ล่ะตามคอกผม
อืม
ก็มีบางเทื่อก็30-40 โตวนะก็แก้ปัญหาไป
ในชุมชนนี้มีคนเลี้ยงหลายอยู่บ่คะในหมู่บ้านพอ
มีหลายครับ
ค่ะ เคยมีประสบการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมไหมแบบเคยมีคนแบบมาเลี้ยงหลอกเกี่ยวกับอันกินมูลกิน อันนี้มันอยู่บ่คะ
บ่
ไม่มีเนาะค่ะ
บ่มี
แนวทางในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมีไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะ ปกติแบบไอ้มูลมันก็ใส่ไปเป็นปุ๋ยเป็นหยังเนาะพอ
แม่นครับเป็นปุ๋ยน้ำเขาใส่เขาใส่มันเฮานี่ล่ะตามหมู่บ้านเฮานี่
ค่ะ
ค่ะ
สัมภาษณ์เพิ่นนี่น้ำนี่เพิ่นเว้า
มุมมองต่ออนาคตของอาชีพนี้ค่ะ พ่อคิดว่าการเลี้ยงโคกระบือจะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนในอนาคตบ่คะ
แม่นครับแม่น แม่นครับอาชีพยั่งยืนแน่นอนครับ
ถ้ามีเงินทุนเพิ่มจะนำไปพัฒนาธุรกิจจั่งใดคะ
หนึ่งก็ต้องเฮ็ดโรงอาหารเอง สองก็ต้องเอางัวเข้าขุนเอง
มีข้อแนะนำอิหยังแบบสำหรับคนที่อยากเริ่มเลี้ยงโคกระบือบ่คะ
พวกเลี้ยงโคกระบือนะครับ มันต้องให้มันมีหนึ่งต้องให้ มีแบบว่าสิ่งแวดล้อมเฮามันต้องพร้อมนะครับหนึ่งต้องทำคอก
ค่ะ
สองต้องซื้องัวเขาให้มันอยู่ระดับบ้าเดียวกันนะ
ค่ะ
ต้องให้มันขุนได้ให้มันได้น้ำหนัก
ค่ะ
ค่ะ
เขายังจะมาซื้อเฮา
ค่ะ ขั้นตอนการขนโคกระบือไปขาย ใช้วิธีการขนโคกระบือไปตลาดหรือผู้ซื้อยังไงคะ แบบการขนโคมาจั่งใดคะ
เอา น้องเกียร์เอารถ6 ล้อไป10 ล้อบ้าง6 ล้อบ้าง
ของพ่อเองเหรอคะด้วย
บ่ครับผมมีแค่ปิกอัพผมก็ต้องจ้างเขาไป จ้างไป
มีค่าขนส่งแบบคิดเป็นเที่ยวจั่งใดคะหรือว่าแบบมีการแลกเปลี่ยน
บวกค่าตัวต่อ บวกต่อตัวนี่มันก็อยู่อาทิตย์หนึ่งตัวหนึ่งนี่มันก็อยู่ประมาณ500 บาทต่อตัวเลย
ค่ะ
แม่นค่าใช้จ่ายสูงแฮง
ค่ะ มีเอกสารหรือใบขออนุญาตอิหยังเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายบ่คะการเคลื่อนย้ายโค
ถ้าเฉพาะใน อำเภอหรือว่าจังหวัดนี่จะบ่มี
ค่ะ
ถ้าออกต่างจังหวัดจะมี ต้องมีใบปศุสัตว์ รับรองย้ายโคจากต่างจังหวัดไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะ มันยังจะไล่ว่าจะเขาก็จับ
ค่ะ
มันต้องแบบนั้น
ค่ะ เคยประสบปัญหาระหว่างขนส่งบ่คะแบบเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีสัตว์เกิดอาการเครียดจั่งซี้
พวกผมบ่เคยมีครับ บ่มีครับ
โรคระบาดและปัญหาสุขภาพโคกระบือ
มันก็เป็นบางหนามัน
ค่ะ เคยพบปัญหาโรคระบาดในฟาร์มแบบเป็นโรคเท้าปากเปื่อยบ่คะ
เคยอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้มันบ่ทันเป็นมันจะเป็นปลายฝนต้นหนาวมันค่อยจะเป็นเราต้องเอายาไปฉีด เอาปูนขาวไปโห้ยตามคอก
ค่ะมีการป้องกันก็คือการฉีดยาเนาะค่ะ
แม่นฉีดยาแล้วก็ปูนขาวโห้ยตามคอกมัน
ค่ะมีหน่วยงานภาครัฐเขาไปช่วยเหลือเกี่ยวกับการรับของโรคระบาดนี่บ่คะ
มีครับ มันก็มีพวกปศุสัตว์อำเภอหรือว่าปศุสัตว์ตำบลจังซี่นะหมู่บ้านเขาก็ดำเนินการของเขา
ปัจจัยทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ราคาโคที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกค่ะ แบบ ราคาที่แบบมีปัจจัยภายนอกบ่ค่ะที่จะแบบ ต้องมีอัตราการแลกเปลี่ยนสถานการณ์การเมืองจั่งซี้นะค่ะราคามันขึ้นลงแหน่
มันก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มัน ก็มีทั่วไปเนาะเพราะว่าบางที่ พวกต่างจังหวัดบอกเขามาซื้อราคามันจะลง
อ๋อ
ถ้าต่างจังหวัดเข้ามาซื้อเยอะราคามันก็ดีดขึ้น กิโลมันขึ้น งัวซากมันก็ขึ้นไปตามสภาพสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
มันก็มีขึ้นมีลงจริงๆนะ
ค่ะผลกระทบเกี่ยวกับภัยแล้งน้ำท่วมนี่มีบ่คะ
ที่แถวบ้านผมมีแต่ไผ่แล้งน้ำท่วมบ่มี
<laughs> แก้ปัญหาจั่งใดคะ
ไผ่แล้งนี่ก็บ่มีแก้ปัญหาแล้วก็
อ๋อ
ส่วนมากพวกเลี้ยงงัวมันต้อง ปลูกหญ้าคือผมปลูกหญ้าผมก็ต้องใส่ แผงโซลาร์เซลล์หรือว่าเอาให้มันจ่อบ่อนะ ปล่อยน้ำใส่หญ้าให้งัวกินตัด
ค่ะ
มาจุนเจืองัวแต่ละรอบ
เกิดตลอดทั้งปีเลยบ่คะเนี่ย
แม่นครับ ปลูก
ค่ะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจของปีที่ผ่านมามีผลดีหรือผลเสียต่อกับการขายโคบ่คะ
ปีที่ผ่านมาบ่ครับ
ค่ะ
ก็ บอกง่ายๆว่าปีที่ผ่านมา มันจะขาดทุนนะครับ ขาคือปัจจุบันนี้มันจะมีกำไร
ขึ้นกว่าปีก่อน
แม่นครับขึ้นกว่าปีก่อนแต่ว่าก็เลยบ่หลายก็ไปเรื่อย
ค่ะ
ก็พออยู่ได้
พฤติกรรมของผู้ซื้อและแนวโน้มตลาด ลูกค้าส่วนใหญ่มองหาโคกระบือแบบไหนเช่นน้ำหนักหรือสายพันธุ์อายุค่ะ
ส่วนมากจะเอาอายุกับตัวมันงามนี่นะตัวมันสวยว่าง่ายว่าให้มันสีงามๆแน่
ส่วนมากเพิ่นซื้อแม่พันธุ์บ่คะหรือว่าแบบซื้อ
ทุกเบิดทุกอย่างครับตัวแม่ตัวผู้ก็ซื้อหมดแต่มันเขาเน้นให้มันสภาพว่ามันงามนี่นะมันอ้วน
งัว มันสมบูรณ์
ให้มันสมบูรณ์ให้มันเต็ม
เคยขายโคกระบือให้ต่างประเทศบ่คะหรือมีข้อกำหนดพิเศษอิหยังบ่
เคยครับ ขายให้เบิดทุกอย่างผมต่างประเทศก็ขาย อยู่ในประเทศก็ขายตามบ้านผมก็ขายนี่นะ เพราะว่าถ้าได้ราคาต้องขายให้เขาทุกคน เพราะว่าเขามาหากินอยู่ในจุดนี้
แม่น
บ่ได้ว่ากฎเกณฑ์มาจะขายนายกนายขอจังซี่นะ
ค่ะ
ขายทั่วไป
การแข่งขันในตลาดตอนนี้มีพ่อค้าคนกลางเยอะขึ้นบ่คะ
แม่นครับแม่นครับเยอะ
ค่ะ การเลี้ยงแบบดั้งเดิมการเลี้ยงสมัยใหม่ ใช้วิธีการเลี้ยงแบบดั้งเดิมหรือการนำเทคโนโลยีมาใช้คะ
เลี้ยงแบบโบราณฮ้อนละ
แบบดั้งเดิมเลยแม่นบ่คะ
แม่นครับแบบดั้งเดิมก็มีเปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่ว่าเฮาปัจจุบันนี้ เฮามีหญ้าปลูกจังซี่นะ
มันบ่ได้แบบเอาไปลามน้ำทงคือตะกี้
แม่นแต่กี้เฮาไปลามน้ำทงนาเดี๋ยวนี้เฮาบ่มีเฮาเอาฟางมาไว้ เฮาก็เอาให้มันกินตามคอกไปเลยนะ
อ๋อเลี้ยงอยู่คอกเลยแบบบ่ค่อยได้ปล่อย
เลี้ยงอยู่คอก บ่ได้เอาไปเลยนะบ้านผมเต็มเลย
แล้วถ้า เอาเทคโนโลยีมาใช้นี่จะใช้ใน การให้อาหารอัตโนมัติหรือการแบบ การปลูกหญ้าคะ
ตัวนี้มันหมายถึงว่าถ้าเฮาอยากได้มาใส่แต่ว่าทุนนั้นมันจะเพิ่มตีขึ้นที่บัด
ค่ะ
อุปกรณ์เทคโนโลยีแต่ตัวมันบ่ต่ำกว่าหลักล้านนะแม่นบ่เฮาจะมาหมุนเวียนมันจะบ่มีเงินจะลงทุน
ค่ะ
เฮาต้องแค่ว่า ลงทุนแต่ว่าซื้อรถมาเข็นงัวนี่ก็พอแห้งแล้ว
ค่ะ
ซื้อฟางแต่ละปีก็พอแห้งแล้วจะซื้อเทคโนโลยีมาย้ายอาหารคือต่างประเทศมันบ่ได้ดอกทุนเฮาบ่หลาย
ก็หนัก
นี่ดิ
เคยเข้าร่วมอบรมได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการด้านขายโคกระบือบ่คะจากหน่วยงานภาครัฐ
ส่วนมากผมก็เข้าร่วมครับแต่ว่าผมเป็นผู้นำผมก็ต้องเข้าร่วมมาชี้แจงลูกบ้านครับ
อ๋อค่ะ
มาชี้แจงลูกบ้านฟังลูก
พอเป็นพยาบาลเนาะค่ะ
แม่น บ้านผมนี่เป็นพ่อค้าเบิด ทั้งหมู่บ้าน
ขายคือขาย
แม่นนี่แม่นเบิด บ้านผมอยู่นี่ประมาณ 30% เลยอยู่ในตลาด เพราะว่าเป็นพ่อค้าโดยตรงซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป
พาลูกบ้านเลี้ยงบ่คะ
ถ้าลูกบ้านเป็นพ่อค้างัวจริงๆซื้อมาขายไปผมบางทีผมติดภารกิจผมก็บ่ได้มา ก็ลูกชายมาหลานมาน้องมาลูกมาจริงๆถ้าผมไม่มีภารกิจวันอาทิตย์ผมก็มาซื้อเก็บไว้คอกแล้วก็เอาไปขาย
แล้วมีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนการเลี้ยงแบบใหม่บ่คะ
มันว่าไงว่าถ้ามัน มีอยู่กับแนวคิดแบบมีอยู่แต่ว่ามันก็ทั้งแบบว่า เฮานี่มันทุนบ่หลายจังซี่นะเฮาต้องทำแบบว่าเอาแรงเจ้าของซ้ำแรงเจ้าของ บ่ต้องเอาต้นทุนให้มันเหลือบากว่าแรงบ่ต้องไปยืมเงิน บ่ต้องไปยืมเงินมาลงทุนให้เอาเงินเจ้าของแต่ว่าเฮามีซ้ำแล้วเฮาก็ซื้อไปซ้ำนั่นขายไปซ้ำนั่นเลี้ยงไปซ้ำนั่นจังซี่
ปัญหาการโกงหรือความเสี่ยงในการขายค่ะ เคยมีประสบการณ์ถูกโกงหรือได้รับค่าตอบแทนบ่ เป็นธรรมบ่คะ
เรื่องโกงเนี่ยมันมีเคยมีอยู่ครับแต่ว่าผมก็เลยแนะนำผู้พ่อค้าใหม่ๆหนึ่ง ถ้าไม่มีเงินจ่ายเงินสดห้ามให้เขาไป
อืม
ใช่บ่ ผมนี่มันโดนมาแล้วแต่ผมก็เลยว่า ถ้ามีเงินสดซื้อมาขายไปเราต้องเอาเงินสดมา เราต้องส่งของเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าไปค้างว่าเป็นเดือนเป็นปีเป็นชาติบ่ต้องเอาเลยครับ
อ๋อคือต้องจ่ายสดนะ
แม่นต้องจ่ายสดทุกครั้งที่ซื้อไป
ในตลาดมีการตรวจสุขภาพโคบ่ค่ะแบบมีมาตรการหยังชัดเจนบ่ค่ะมีการเข้ามาตรวจ
มีครับมี หนึ่งก็ตรวจสุขภาพโรคเปื่อยเท้าปากเปื่อยช่วงมันเป็นใหม่เพิ่นก็มาพ่นยา สอง ถ้าซื้องัวแม่พันธุ์ถ้าจะตรวจว่ามันท้องบ่ท้องมันก็มีครับอยู่นี่
อ๋อมีคนให้ตรวจมันบ่คะ
แม่นตรวจล่วงเขาเรียกว่าล่วง จกท้องแบบว่ามีหมอมาจกมีเบิด
พอมันดับมันขึ้น
มีครับมี
ผลกระทบจากนโยบายภาครัฐค่ะคิดว่านโยบาย ของรัฐในปัจจุบันส่งผลดีหรือผลเสียต่อการเลี้ยงโคกระบือบ่คะ
ตัวนี้ก็เริ่มไข้แน่ครับ มีไข้แน่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อยากให้ภาครัฐสนับสนุนด้านใดค่ะแบบ เช่นพวกเงินทุนหรืออบรมความรู้อิหยังประมาณนี้
ตัวนี้มันก็การอบรมความรู้เนาะมันก็คือว่าผมเป็นผู้นำอยู่ตลอดผมก็อบรมความรู้ก็มาอธิบายให้ชาวบ้านฟังอยู่ แต่ว่าเรื่องเงินทุนนี่แหล่งเงินนี่มันอาจจะ มันบอกบ่ถูกเนาะครับบางเทื่อผู้บ่มีก็จะไปกู้
ค่ะอยาก
ถ้าผู้มีก็บ่อยากกู้นะแต่ว่าบางคนส่วนมากเขาจะกู้เงินธ.ก.ส.หรือว่าธนาคารของรัฐ มาหมุนเวียนในเศรษฐกิจตัวนี้
ค่ะ เราเคยได้รับเงินช่วยเหลือจาก สินเชื่อหรือว่าภาครัฐเพื่อการพัฒนาฟาร์มบ่คะ
บ่ไม่เคยครับไม่เคยผมไม่เคยครับ
ค่ะ
ผมทำเอง
บทเรียนและข้อคิดจากการขายโคค่ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้มีอะไรที่อยากเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเลี้ยงและการขายโคไหมคะ
คือสิบ่มีครับเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นไม่ได้เป็นลูกน้องใครเป็นลูกน้องตัวเอง
ค่ะ
เมื่อนี้ก็ต้องไปตัดหญ้าให้งัวให้โค กลับบ้านไปต้องไปเลี้ยง
มีแต่เฮาสิพัฒนาขึ้น
เอาฟางให้มันกินก็เรา ซื้อไปเราต้องเลี้ยงเองลำบากก็เราเอาน้ำให้กินก็เรา
ค่ะ <laughs> คิดว่ามีการผิดพลาดหยังบ่คะในการเลี้ยงการขายโค
<laughs> ปัจจุบันก็เหมือนมันก็แล้วแต่เนาะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเฮานี่ก็เป็นพ่อค้าเฮาก็ทำใจบางทีขาดทุนบ้างบางทีมีกำไรบ้าง หรือว่ามีความสุขในเฉพาะเจ้าของนี่แหละ ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร
ค่ะ
มีตังค์ใช้อยู่ทุกวันก็มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เล็กน้อยก็เอา ดีกว่าไปเป็นลูกน้องเขา
มันขึ้นอยู่นำความสุข
แม่นครับมันถึงความสุขของเจ้าของ
ค่ะ มีข้อแนะนำหยังให้เกษตรรุ่นใหม่ที่อยากเข้ามาเฮ็ดในอาชีพนี้บ่คะ
ครับถ้าเกษตรรุ่นใหม่อยากเข้ามาเฮ็ดในจุดนี้เนาะครับเนาะเฮาหนึ่งเฮาต้องขยัน สองเฮาต้องให้มีแหล่งหญ้าที่ว่าให้มันอุดมสมบูรณ์นิดๆแม่นเฮาบ่มีเฮาต้องสร้างขึ้นนะ
ค่ะ
ให้มันมีหญ้ากินน้อยหนึ่งงัวมันจะ ทำการเกษตรได้
ค่ะ
ดีกว่าพวกอื่นๆพวก งัวควายดีกว่าพวก ปลูกข้าวปลูกมัน ถ้ามันขาดทุนเยอะเราก็ไม่ขาย ถ้าเรามีกำไรเราก็ขาย
ค่ะ
ถ้ามันขาดทุนเยอะเราก็ไปเลี้ยงไว้สบายใจเห็นบ่
ค่ะ
มันนี่ผมปลูกมัน30กว่าไร่ มันโลละบาท10 ตังค์ก็ต้องไปขายเพราะมันกินบ่เบิด
ค่ะ
เขาต้องไปยอมรับความเป็นจริงคืองัวนี่เขาขาดทุนเยอะเขาบ่ขายเลี้ยงไว้
ค่ะ
เลี้ยงตัวเมียมันต้องออกลูกปีละตัวต่อตัว
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า20ตัวต้องได้20ตัว ปีหนึ่งนะลูกมันนะ
ค่ะ
แม่พันธุ์20โตขึ้น
แม่นครับ
20โต
ได้20ตัวครับ
การผสมพันธุ์กับสมเทียมแล้วก็สมมัน
สมเทียมบ้างเอาโตมันไปสมบ้างมันจะดีบ้าง
ค่ะ
มันแตกต่างกันเพราะว่าถ้าเขามีทุน20ตัวซื้อไป เลี้ยง1 ปีต้องได้20ตัวลูกมัน
ค่ะปีละโต
แม่นครับต้องได้ปีละตัว เพราะว่าพวกผมมันเห็นแบบนั้น
ค่ะพวกเราก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ